สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องพรสิน c าช n แนลก่อนจะไปรับชมวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะบอกรักในวันเกิดคิมเบอรี่อวยพรวันเกิดมากปรินฝ่ายชายบอกรักมากครับเรียกว่าเป็นคู่รักที่ขยันสาดความหวานแบบไม่มีพักเลยสำหรับพระเอกหนุม่ม หมากปรินกับสาวสวยคิมเบอรี่แถมไม่นานมานี้ทั้งคู่เพิ่งจะแท็กทีมกันลงภาพคู่ในอินสตาแกรมทำเอาแฟนๆลุ้นกันใหญ่ว่าจะมีข่าวดีหรือเปล่าแต่สุดท้ายก็เฉลยแล้วว่าเป็นการรับงานพรีเซนเตอร์คู่กันนั่นเองล่าสุดวันที่19มีนาคมที่ผ่านมานี้เป็นวันคล้ายวันเกิดอายุ31ปีของหมาก ซึ่งก่อนหน้านี้เพื่อนซีอย่างนาเดชกับยา่ยาก็ได้ซื้อของขวัญล่วงหน้าให้แล้วเป็นเครื่องเสียงสไตล์วินเทจเรียกว่าถูกใจมากสุดๆไปเลยส่วนหวานใจอย่างคิมเบอรี่มีหรือจะพาดอวยพรวันเกิดให้กับคนสำคัญเจ้าตัวจึงได้รวบรวมคลิปโมเมนต์ต่างๆของฝ่ายชายกับตัวเองลงในอินสตาแกรมเช่นไปเที่ยวด้วยกันทำกับข้าวให้ทาน นั่งอยู่รถมาให้แฟนคลับได้ดูกันพร้อมกับแคปชั่นอวยพรวันเกิดงานนี้แฟนหนุ่มมากเห็นอย่างไวราวกับส่องอินสตาแกรมรอยังไงยังไงและตอบกลับคิมเบอรี่ว่ารักมากครับพร้อมกับติดอิโมจิรูปหัวใจและโลกด้วยซึ่งก็แปลว่ารักเท่าโลกหรือมากกว่าโลกนั่นเอง พอเราแฟนคลับเห็นแบบนี้ก็เรียกว่าแทบจะละลายกันเลยทีเดียวเพราะคิมเบอรี่ไวพรให้แฟนหนุ่มหวานเจี๊ยบยิ่งกว่าน้ำพึ่งเดือนห้าส่วนหมากนั้นก็หวานกลับไม่มีแผ่วเหมือนกันขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ There's to thinking Not much when all can I's no do bao do Where you are? Cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. Not sleeping well And I know that you're right, but you should know it You've been gone for way too long now If I can lay down beside you, I would, I would When nothing really matters, that's all I wanna do I hope that you're safe and that I will see you soon down beside you, I, would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and I ain't changing. If I can lay down beside you. I would, I would When nothing really matters That's all I wanna do I hope that you're safe And that I will see you soon If I could lay down beside you I would, I would Saving that I will see you soon If I can lay down beside you I will, I will say